สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านอาพิทาวนะครับจังหวัดขอนแก่น Home and Awning นะครับก็วันนี้เรามาติดตั้ง ผ้าใบม่านม้วนแนวดิ่งนะฮะในตัวนี้ที่ผมติดให้กับลูกค้าวันนี้เป็นผ้าซันสกรีนเป็นระบบมอเตอร์รีโมทนะครับบล็อกวิวมองเข้าไปเนี่ยไม่เห็นนะฮะแต่เดี๋ยวเข้าดูข้างในกันนี่นะครับ ท่อม้วนตัวนี้ผมใช้เป็นท่อม้วนเส้นเดียวที่ไม่มีรอยต่อนะฮะแล้วก็ท่อถ่วงอุปกรณ์ของผมเป็นสแตนเลสโอเค ถ้ามาดูด้านในเนี่ยก็คือข้อดีของผ้าตัวนี้นะครับผ้าซันสกรีนก็คือว่ามันบล็อกแดดได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันจะไม่ได้บล็อกวิวของเราเราจะมองเห็นด้านนอกได้นะฮะโอเคนี่ดูนะฮะงานเป็นท่อสแตนเลสนะฮะแล้วก็มีจุกปิดสลิงที่ผมใช้นี่ก็เป็นสลิงสแตนเลสนะครับแล้วก็กิ๊บล็อกพวกนี้นะฮะก็เป็นสแตนเลสนะครับ ใครสนใจนะครับทักเข้ามาในแชทเนี่ยอาจจะบอกไซส์นะครับอย่างลูกค้าท่านนี้ก็บอกไซส์ผมมานะครับบอกสิ่งที่ต้องการมาผมสามารถประเมินราคาให้กับลูกค้าได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับส่งให้เพื่อนๆของคุณดูนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ